สวัสดีครับผม อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ วันนี้อยู่ที่อู่ช่างต่อนางรอง สวัสดีครับช่างต้น
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับช่างนบ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับนี่
ไปประกอบพี่
ฮะ
ประกอบไอ้นี่ใช่ครับ
ประกอบอะไรครับนี่
มันเป็นระแนงข้างครับพี่
อ๋อประกอบระแนงข้าง
ระแนง ใช่ครับ นี่
โอ้ช่างเชื่อม <laughs> ปกติเป็นช่างสีนะ
ใช่ใช่
มาไม่ค่อยเห็นเชื่อมเท่าไหร่นะช่างนบอ่ะ
วันนี้จะเกิดแล้วพี่
อันนี้ CO3 ป่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ย CO2
เสีย
<laughs> มุกหรือเบือกของอะไรวะ CO3 เอา ดูครับ โอ้ย ปกติเคยเชื่อมไหมนี่ ฮะ ไม่เคยนะ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ฝึกงานด้วยเด็กฝึกงาน
นี่มันเป็นเหล็กเหรอ
ใช่เหล็กพับครับ
เหล็กพับ
เป็นหมอต้น
อ๋อประกบคู่กันเหรอ หรือยังไงนี่
ไม่เขาพับเสร็จแล้วเขามาเกยพี่เราต้องมาทำให้มันได้ฉาก แล้วก็แต้ม
ไหนอันไหนเสร็จแล้ว
มีแต่แต้มไว้
อ๋อมีแต่แต้มไว้ก่อน
มันต้องใช้ลวดไฟฟ้าช่วย
ต้องใช้ลวดไฟฟ้า โอ้โหเสร็จแล้วครับนี่
ทำใหม่พี่
เสร็จ ฮะ ผมถึงว่าทำใหม่เหรอนี่
ขัดออกแล้วก็ใส่ มุก
อ๋อจะเพิ่มมุก
ใช่ครับ
นั่นวันนั้นผมมาว่าเอ๊ะทำไมไม่เพิ่มมุก เพิ่มจนได้แล้วเนี่ย โอเค นี่ครับ
คือเลย
โอ้โหเขายกใส่แล้วนะ มาดูครับ อัปเดตกันหน่อยคันนี้ FRR แปลงหน้า โอ้โห มันหล่อมากเลยนะเนี่ย อันนี้คือยังไม่ยื่นกันชนนะครับอันนี้ยังไม่ยื่นกันชนนะครับ กันชนยกคันนี้กันชนยกด้วยนะครับ โอ้โห
มองไม่เห็น
นี่ขนาดไม่ยื่นนะเนี่ย ยังสวย ครับชุดนี้เขาจะทำสีนะครับ อันนี้คือย่นนะครับย่นเอานะครับ ดูสันเขา นี่สันนี่ตรงกันนะสันนี้กับสันนี้ตรงกันเป๊ะ งานย่นนะครับ
ออกจากนี้
ใครสนใจก็ มาครับ ช่างต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ36แท้เลยนะ
นี่หรือตีงามนะครับ
คู่ละ20,000 กว่าบาท นี่แต่มันแท้20,000 กว่าเหรอ น่าจะแพงกว่านั้นนะ
ขี้เกียจกัน
หรือ
โอ้โห
ออกไม้ก็แข็งเลย
หล่อมาก ใครอยากทำก็มานะครับ
อย่าลืมนะไม่ใช่ตอนแก้กัน
เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จ อีกรอบหนึ่ง
ร้านนี้กัน
ตรงกันเดะเลย
อย่างนี้ช่องไม่ช่องไม่ช่อง นอนหนู
ดูข้างหลังหน่อย ข้างหลังก็ ยังไม่ทำอะไรนะครับ ใจมันรักใจมันรัก ออกคู่ บางคนเหมือนเขาจะเปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะนี่ หายไปแล้ว
ข้างบนที่เขาแช่น้ำหวานนะ
อัพใหม่หมด
ดูได้ไหม ได้
ไม่เยอะ
ติชมกันได้ครับ
แต่มันได้อยู่
ได้
บอกว่า ต้องอัพตรงนี้
เลยเรามาตั้งเครื่อง
ตรงนี้นี่น่าจะเป็นชุดเลสตรงนี้นะแล้วก็สีตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะมีชุดเลสตรงนี้แหละ หุ้มแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นสี เอา แค่นี้ก็รอแล้วนี่ คันนั้นก็รอก่อนนะ
มันรอ
ไม่ได้ฉลองปีใหม่เลย
คันนั้นต้องรอฉลองปีใหม่เนาะออกจากอูเลย ไปอยู่ไหนมาตอนที่ปิดอูนะ
ผม
ครับ
อยู่ปาจีน
ฮะ
ไปช่วยเขาทำงานอยู่ปาจีน
ปาจีน อู่เหรอ
ไปทำโรงเรียนพี่
อ๋อ
ไป ซ่อมบำรุงโรงเรียน
อืม
มันไปตามงบครับ
อ๋อครับ อันนี้คือความต่ำขนาดนี้เลยเหรอ ความต่ำของบังชนอ่ะ
ใช่ ใช่ ตัวนี้น่าจะ3 นิ้วหรือเปล่าตียื่น3 นิ้ว
ตียื่น3 นิ้ว
ครับ
รอดูนะครับว่า ด้านบนเขาจะใส่อะไรนะครับ ด้านบนนะครับ รอชม น่าจะแต่งสไตล์นอกคันนี้ดูไปแล้ว น่าจะออกแนวเมืองนอกหรือเปล่านะครับ คือแนว รถไฟนี่เอาออกแล้วนะครับ อาจจะมีไฟเล็กน้อยหรือเปล่า เราติดตามได้นะครับ เจอกันใหม่นะครับพี่น้องรอติดตามได้ เรื่อยๆนะครับ ใครสนใจก็ลองทักดูนะครับ ช่างต่อนางรอง
จะลงอยู่เลยตรงนี้
เดี๋ยวสั่งแล้วได้เวลา
มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว5 โมงแล้วมือสั่น
อากาศอย่างนี้ไม่น่าจะกินไหวแล้ว
รวงข้าวเลย ต้องรวงข้าวอากาศอย่างเงี้ย
ดี อันนี้ลูก
นี่หัวเดก้าก็แปลงได้นะไอหัวเดก้าไอ เดก้า รุ่นก่อนๆน่ะน่าจะแปลงได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันถอดออกหมดเลยแล้วก็ทำตัวยึดใหม่